สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชม โดยในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของความสัมพันธ์นะคะของไทยแล้วก็อินโดนีเซียกันก่อนเลยนะคะโดยเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นะคะทำเนียบรัฐบาลค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็นายปราโบโว สุเบียนโตค่ะซึ่งเป็นประธานาธิบดีสาธารณรัฐอินโดนีเซียนั่นเองนะคะก็ได้เป็นสักขีพยานในพิธีแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจค่ะระหว่างหน่วยงานของไทยและอินโดนีเซียจำนวน1ฉบับด้วยกันนะคะก็คือบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงสาธารณสุขนะคะกับกระทรวงสาธารณสุขแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะว่าด้วยความร่วมมือในด้านของสาธารณสุขนะคะโดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทินนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ลงนามในฝ่ายไทยค่ะแล้วก็มิสเตอร์ซูกิโอโนะค่ะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะเป็นผู้ลงนามในฝ่ายของอินโดนีเซียนั่นเองซึ่งก็จะช่วยเสริมสร้างในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับอินโดนีเซียค่ะแล้วก็พัฒนาความร่วมมือในด้านสาธารณสุขในสาขาต่างๆด้วยกันนะคะอย่างเช่นการเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบสุขภาพค่ะแล้วก็ระบบบริการสุขภาพปฐมภูมินะคะการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคติดต่อความมั่นคงด้านยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะการเงินการคลังด้านสุขภาพแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะจากนั้นนายกรัฐมนตรีไทยและประธานาธิบดีอินโดนีเซียก็ได้มีการแถลงข่าวร่วมกันนะโดยนายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสรุปสาระสำคัญของการแถลงดังนี้นะคะโดยนายกก็ได้กล่าวถึงประเด็นสำคัญนะจากการหารือในด้านของความร่วมมือทางการเมืองค่ะแล้วก็ความมั่นคงเห็นพ้องที่จะส่งเสริมการแลกเปลี่ยนการเยือนแล้วก็การหารือระดับสูงอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์จากกลไกทวิภาคีต่างๆที่มีอยู่อย่างเต็มที่เลยนะคะโดยมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองฝ่ายเนี่ยร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ค่ะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมโดยเร็วภายในปีนี้นอกจากนี้ค่ะกองทัพของทั้งสองประเทศก็จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างความร่วมมือในทุกมิติด้วยกันนะพร้อมที่จะศึกษาแนวทางความร่วมมือในด้านของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศรวมทั้งตำรวจไทยและอินโดนีเซียเนี่ยจะเสริมสร้างความร่วมมือในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการหลอกลวงทางออนไลน์การค้ามนุษย์แล้วก็การค้ายาเสพติดนะด้านของความร่วมมือทางเศรษฐกิจเห็นพ้องที่จะส่งเสริมการค้าการลงทุนและก็การท่องเที่ยวระหว่าง2ประเทศให้มากยิ่งขึ้นค่ะโดยในปี 2567 ค่ะการค้าระหว่างไทยและอินโดนีเซียเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ด้วยขนาดของตลาดแล้วก็ความเชื่อมโยงที่มีอยู่นายกก็เชื่อว่าจะมีศักยภาพนะคะในการเติบโตอีกมากเลยและซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศเท่านั้นนะคะแต่ว่ารวมไปถึงภูมิภาคอาเซียนโดยรวมด้วยดังนั้นไทยเนี่ยพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพการประชุมคณะกรรมาธิการนะคะการค้าร่วมครั้งที่ 1 ภายในปีนี้เพื่อที่จะหารือแนวทางในการส่งเสริมความร่วมมือดังกล่าวนะคะผู้นำทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องค่ะที่จะส่งเสริมการลงทุนระหว่างกันแล้วก็มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อที่จะแสวงหาโอกาสใหม่ๆแล้วก็ส่งเสริมให้ภาคเอกชนทั้งสองประเทศศึกษาความได้เปรียบและก็ศักยภาพการลงทุนนะคะพร้อมกันนี้นายกก็ได้มีการกล่าวขอบคุณทางประธานาธิบดีอินโดนีเซียค่ะที่ได้ให้การสนับสนุนบริษัทไทยที่ดำเนินธุรกิจในอินโดนีเซียมาตลอดนะแล้วก็ขอให้ดูแลบริษัทเหล่านี้ให้ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมแล้วก็สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้อย่างราบรื่นนะคะส่วนในด้านของความมั่นคงทางอาหารค่ะคุณผู้ชมก็เห็นพ้องที่จะฟื้นฟูนะคะแล้วก็ส่งเสริมความร่วมมือโดยเฉพาะเรื่องของการค้าสินค้าการเกษตรค่ะรวมไปถึงอุตสาหกรรมฮาลาลแล้วก็ศึกษาความเป็นไปได้ในเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนในด้านของการประมงอย่างยั่งยืนนะคะรวมไปถึงความร่วมมือในด้านของความมั่นคงทางพลังงานด้วยนะคะโดยเฉพาะพลังงานหมุนเวียนแล้วก็พลังงานสีเขียวค่ะ ส่วนในด้านของการท่องเที่ยวทั้งสองฝ่ายก็ยินดีนะคะต่อการเปิดเส้นทางการบินใหม่ค่ะระหว่างกรุงเทพประเทศไทยกับเมืองสุราบายาแล้วก็เมืองเมดานของอินโดนีเซียนั่นเองนะคะแล้วก็การเปิดเส้นทางการบินระหว่างภูเก็ตเมดานในอนาคตด้วยนะซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกรุงเทพและภูเก็ตกับชวาตะวันออกและสุมาตราเหนือนะคะแล้วก็การเชื่อมโยงในภูมิภาคนะคะพร้อมทั้งหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวทั้งสองประเทศเนี่ยจะมีการหารือเพื่อที่จะทำการตลาดนะคะร่วมกับเส้นทางทางการบินรวมทั้งเห็นพ้องว่ายังมีจุดหมายปลายทางอื่นๆที่มีศักยภาพของทั้งสองประเทศที่จะสามารถเชื่อมโยงกันได้แล้วก็จะร่วมกันพิจารณาต่อไปนะในด้านของสาธารณสุขและการศึกษาในฐานะที่ไทยและอินโดนีเซียเนี่ยเป็นสมาชิกนะคะกลุ่มนโยบายต่างประเทศและสุขภาพโลกที่ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดภายใต้กรอบองค์การสหประชาชาตินะไทยเนี่ยก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนนะคะประสบการณ์ที่สะสมมาตั้งแต่ปี 2544 ในเรื่องของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าแก่อินโดนีเซียนั่นเองด้านความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งสองก็ย้ำถึงพันธกิจร่วมกันค่ะในการที่จะสร้างความเป็นเอกภาพและก็ความเป็นแกนกลางของอาเซียนนะท่ามกลางสถานการณ์โลกที่มีความผันผวนทั้งในเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจและก็ร่วมผลักดันร่วมกันทางเศรษฐกิจและสังคมของอาเซียนอย่างทั่วถึงแล้วก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะรวมไปถึงเสริมสร้างเสถียรภาพในระดับภูมิภาคค่ะโดยผู้นำทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีผลประโยชน์ร่วมกันค่ะในการที่จะ เห็นเมียนมาน่ะเป็นประเทศที่สงบสุขมีเสถียรภาพและเป็นปึกแผ่นนะไทยอินโดนีเซียก็ในฐานะมิตรที่ดีของเมียนมาก็จะร่วมมือกับทางมาเลเซียในฐานะของประธานอาเซียนนะคะเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนให้เกิดสันติภาพในเมียนมานะคะโดยอาเซียนเป็นผู้มีบทบาทนำในช่วงท้ายเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวขอบคุณทางประธานาธิบดีอินโดนีเซียนะคะสำหรับมิตรภาพอันอบอุ่นและก็หวังว่าจะได้มีโอกาสไปเยือนอินโดนีเซียในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ถังก๊าซที่ได้มาตรฐานควรมีลักษณะอย่างไร
สำหรับถังก๊าซปิโตรเลียมเหลวที่ได้มาตรฐานนะครับ ก่อนที่ประชาชนจะซื้อไปเนี่ยอยากให้ทุกท่านได้ตรวจสอบก่อนว่า ไม่มีการบุบไม่มีการบวม หรือว่ามีการผุกร่อนจากสนิมครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับอยากให้ดูด้วยว่าถังนั้นเนี่ยมีการรั่วซึมของก๊าซหรือเปล่า ถ้ามีการรั่วซึมเนี่ยอาจจะทดสอบด้วยน้ำสบู่ก็ได้ครับ สังเกตนะครับว่าตรงนี้เราจะไม่มีฟองขึ้นมาเลยนะครับ แสดงว่าตัวนี้ตัวถังกับตัววาล์วตัวนี้ปิดแน่นสนิทนะครับ อุปกรณ์สามารถทำงานได้อย่างดี ไม่มีการรั่วซึมนะครับ มีความปลอดภัยในการใช้งานครับผม
ต้องตรวจสอบอะไรบ้างก่อนซื้อ
เวลาเรามาที่ร้านจำหน่ายอย่างนี้ครับ สิ่งแรกที่อยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็คือดูว่าที่ถังหุงต้มเราเนี้ยมีสัญลักษณ์มอก.หรือเปล่านะครับ อย่างต่อมาก็คือดูว่าตัวถังเนี่ยครับมีการแสดงเครื่องหมายการค้า หรือว่ามียี่ห้อของถังก๊าซนั้นไหมนะครับ แต่สิ่งอื่นใดนะครับ อยากให้ดูในเรื่องของน้ำหนักและข้อมูลการหมดอายุของถังนั้นด้วยครับ ว่าถังนั้นมีความปลอดภัยหรือเปล่าครับ
ต้องขอเอกสารอะไรบ้าง
เวลาเราเดินมาที่ร้านจำหน่ายเนี่ยเพื่อซื้อก๊าซหุงต้มเนี่ยครับถ้าเกิดเรามาซื้อครั้งแรก อยากให้มีการขอใบมัดจำถังจากร้านจำหน่ายก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการซื้อครั้งต่อไปต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีการขอใบเสร็จรับเงินครับ
เจอถังก๊าซหมดอายุต้องทำอย่างไร
เวลาเรามาซื้อถังที่ร้านจำหน่ายนะครับ เรามีการอยากให้ประชาชนทุกท่านนะครับมีการตรวจสอบวันที่หมดอายุ ถ้าเกิดมีการระบุว่าวันที่หมดอายุของถังเนี่ยได้หมดอายุไปแล้ว อยากให้มีการปฏิเสธการซื้อจากร้านจำหน่ายครับ แล้วก็ให้ร้านจำหน่ายเนี่ยนำถังนั้นนะครับ กลับไปที่โรงบรรจุเพื่อมีการแลกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งครับ
ถ้ามีปัญหาควรติดต่อใคร
ในกรณีที่ได้รับข่าวหรือการร้องเรียนนะครับ จากประชาชนว่ามีการขายถังก๊าซหุงต้มที่หมดอายุให้กับประชาชนนะครับ สามารถโทรมาที่กรมธุรกิจพลังงานได้เลย เราจะเข้าไปดูแลในเรื่องนี้ให้ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงผู้ใช้ทั่วไปไหมครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ประชาชนทุกท่านนะครับก่อนที่จะซื้อถังก๊าซหุงต้มอยากให้มีการตรวจสอบก่อนว่าถังนั้นมีมาตรฐานมอก.หรือไม่นะครับโดยมาตรฐานมอก.นี้จะเป็นการบ่งบอกว่าถังนั้นได้มีการผลิตตามผลิตภัณฑ์มาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วก็มีการทดสอบความปลอดภัยอย่างถูกต้องครับ นอกจากนี้เนี่ยถังนั้นควรจะมียี่ห้อหรือว่าเครื่องหมายการค้าที่ถูกต้องและสุดท้ายอยากให้ตรวจสอบว่าถังนั้นมีวันที่ที่หมดอายุหรือไม่ก่อนที่จะซื้อจากร้านจำหน่าย
กลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชมมาที่เรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะในเรื่องของโรคอ้วนค่ะคุณผู้ชมคะโดยเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะคะณโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพมหานครค่ะบริษัท Novo Nordisk นะคะได้จัดงานแถลงข่าวนะคะเพื่อที่จะหารือเรื่องผลกระทบโรคอ้วนค่ะแล้วก็วิธีรับมือนะโดยมุ่งเน้นประโยชน์สำหรับคนไข้ที่มากกว่าการลดน้ำหนักนะคะโดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณแล้วก็นายแพทย์อภิชาติสุคนทัศนนะคะซึ่งเป็นนายกสมาคมความดันโลหิตสูงแห่งประเทศไทยนะคะนายเอนริโก คานันบูแลนค่ะซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัท Novo Nordisk Pharma ประเทศไทยจำกัดนะคะแล้วก็นางสาวพิชยะเพียรงามค่ะผู้ที่เคยดำรงชีวิตร่วมกับโรคอ้วนนะคะร่วมด้วยศาสตราจารย์เกียรติคุณนั่นเองนะคะโดยนายแพทย์อภิชาติกล่าวว่าประชากรโลกประมาณ 8,000 ล้านกว่าคนเนี่ยก็คือ 8,000 กว่าล้านคนก็คือปัจจุบันเนี่ยพบว่าคนไทยเนี่ยมีมากกว่า 30% เลยนะคะที่น้ำหนักเกินมาตรฐานแล้วก็มีจำนวนมากกว่า 10% ที่ค่า BMI อยู่ในเกณฑ์ของโรคอ้วนนั่นเองแล้วก็ 2 ใน 3 คนเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดเลยว่าโรคอ้วนเนี่ยทำให้เกิดปัจจัยเสี่ยงนะคะต่อหลอดเลือดแล้วก็สมองทั้งนี้จากการสำรวจสุขภาพของคนไทยในปี 2552 ปรากฏว่าคนไทยเนี่ยอ้วนลงพุงรวม 16 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะพบเป็นผู้ชาย 4.7 ล้านคนนะแล้วก็ผู้หญิงอีก 11.3 ล้านคนด้วยกันและรหัสจำแนกออกเป็นภูมิภาคค่ะเมื่อสำรวจความอ้วนลงพุงในแต่ละพื้นที่พบว่ากทมเนี่ยมีผู้ที่อ้วนลงพุงสูงสุดนะคะ 44.6% รองลงมาก็จะเป็นภาคกลางค่ะ 38.4% นะคะภาคอีสานเนี่ย 29% ภาคเหนือ 26.7% แล้วก็ภาคใต้อีก 26% ตามลำดับนะคะนอกจากนี้คนที่มีค่า BMI 25-30 เนี่ยมีโอกาสที่จะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเพิ่มขึ้นประมาณ 16% ค่ะอย่างไรก็ตามโรคอ้วนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัจจัยเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นเจ็บข้อปวดเข่านะเกิดสมรรถภาพทางเพศเสื่อมนะคะแล้วก็โรคมะเร็งนะคะและที่พบมากที่สุดเลยก็คือโรคหัวใจและหลอดเลือดนั่นเองสำหรับวิธีคุมอาหารหรือว่าลดน้ำหนักที่นิยมมากที่สุดที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกวิธีอดอาหารนะคะซึ่งก็มีการศึกษาแล้วก็เปรียบเทียบกันว่าการคุมอาหารกับการออกกำลังกายอันไหนให้ผลดีกว่ากันผลปรากฏว่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชมและอีกวิธีที่คนส่วนใหญ่เลือกก็คือการกินผักผลไม้ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็สามารถที่จะช่วยลดน้ำหนักแล้วก็ลดความดันได้ด้วยนะคะรวมไปถึงอาจจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายได้นะคะโรคอ้วนเนี่ยไม่ใช่ประเด็นน้ำหนักตัวเกินเพียงอย่างเดียวแต่ว่าโรคอ้วนเนี่ยคือภาวะซับซ้อนค่ะที่อาจจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนทางสุขภาพที่ร้ายแรงนะรวมไปถึงโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและหลอดเลือดเมื่อรักษาโรคอ้วนเราจะจำเป็นที่จะต้องรับมือร่วมกับภาวะแทรกซ้อนอื่นๆซึ่งจะเกินกว่าน้ำหนักลดน้ำหนักตัวเลขเพียงอย่างเดียวนะคะโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อภิชาติก็กล่าวย้ำนะคะด้านของคุณพิชยะค่ะผู้ที่เคยดำรงชีวิตร่วมกับโรคอ้วนก็เปิดเผยว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่อ้วนๆผอมๆนะมาตั้งแต่เด็กเลยจนเมื่อมาถึงช่วงอายุประมาณ 20 กว่าๆเนี่ยตัวเองก็เริ่มรู้สึกว่ามีความสุขกับการกินมากขึ้นค่ะแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะจนทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นสูงสุดที่100 กิโลกรัมเลยซึ่งเมื่อมีอายุมากขึ้นค่ะการลดน้ำหนักเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะลดด้วยตัวเองได้นะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ตัดสินใจไปตรวจสุขภาพพบว่ามีเรื่องของความดันนะคะน้ำตาลสูงนะจึงทำให้รู้สึกว่าต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะโดยหลังจากนั้นก็ได้เข้าสู่กระบวนการปรึกษากับแพทย์โดยแพทย์ก็จะแนะนำให้ลดน้ำหนักซึ่งก็ลดน้ำหนักด้วยวิธีของตัวเองไม่ได้นะคะก็คือไม่เห็นผลภายใน1ปีนะคะด้านของนายเอนริโก คานันบูเลนค่ะซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัท Novo Nordisk Pharma ประเทศไทยจำกัดก็เปิดเผยว่าองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ยก็ได้จัดให้โรคอ้วนเนี่ยคุณผู้ชมเป็นโรคเรื้อรังที่มีความรุนแรงมากนะคะแล้วก็ในประเทศไทยที่เองเนี่ยโรคอ้วนถือว่าเป็นปัญหาสำคัญเลยทีเดียวนะคะโดยประชากรมากกว่า40%มีภาวะน้ำหนักเกินหรือว่าเป็นโรคอ้วนนอกจากนี้นะคะโรคอ้วนเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคเรื้อรังร้ายแรงหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเบาหวานนะคะโรคหัวใจโรคไตเรื้อรังโดยเกือบ1ใน3ของผู้ที่เป็นโรคอ้วนจะประสบปัญหาภาวะเหล่านี้ค่ะนอกจากจะเป็นความท้าทายของสาธารณสุขแล้วนะคะที่สำคัญโรคอ้วนก็ยังส่งผลในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมนะทั้งในรูปแบบของประสิทธิภาพของการทำงานที่ลดลงนะคะค่าใช้จ่ายในด้านของการรักษาพยาบาลที่สูงขึ้นนะคะและก็อุปสรรคระยะยาวต่อการพัฒนาของประเทศไทยค่ะ ในขณะที่โครงการจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนที่ได้มีส่วนสำคัญในการสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของโรคอ้วนและมาตรการการป้องกันสถานการณ์โรคอ้วนในประเทศไทยก็ชี้ให้เห็นชัดเลยว่าจำเป็นค่ะที่จะต้องมีแนวทางใหม่ในการที่จะต่อสู้กับความท้าทายจากโรคอ้วนในมิติต่างๆนะอย่างครอบคลุมโดยนวัตกรรมการรักษาโรคอ้วนของบริษัทก็มีส่วนช่วยในการที่จะเสริมเรื่องความพยายามนี้นะคะโดยนำเสนอทางเลือกให้ได้รับการที่ได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์นะคะกับผู้ที่ ดำรงชีวิตกับโรคอ้วนให้พัฒนาสุขภาพแล้วก็สุขภาวะให้ดีขึ้นนะคะโดยเชื่อว่าการจัดการโรคอ้วนเนี่ยควรเป็นมากกว่าการลดน้ำหนักเพียงอย่างเดียวนะคะแล้วก็การควบคุมน้ำหนักเนี่ยสามารถที่จะนำไปสู่ประโยชน์ด้านสุขภาพอื่นๆอย่างเช่นการลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะซึ่งในที่สุดก็จะช่วย เรื่องของเพิ่มคุณภาพชีวิตแล้วก็ลดภาระในด้านของสุขภาพไปด้วยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
เตรียมพบความยิ่งใหญ่สมการรอคอย งานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี 2568 จัดใหญ่จัดเต็ม 15 วัน 15 คืน 16-30 พฤษภาคมนี้ ณ สระบัวแหลมสนอ่อนอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ทุกค่ำคืนลุ้นรับรางวัลใหญ่ รถจักรยานยนต์ จากร้านนาวากาชาดเพียงใบละ 20 บาท และยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย อุดหนุนสลากกาชาดใบละ 100 บาท ลุ้นรับรางวัลใหญ่ คอนโดมิเนียมซีวิวทะเลสาบสงขลา มูลค่ากว่า1,300,000 บาท ยามค่ำคืน ยังมีกิจกรรมความบันเทิง อาทิ แฟชั่นโชว์ผ้าไทย การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การจำหน่ายสินค้าราคาถูก สินค้าโอท็อปของดี ของเด็ดจากทั่วสงขลา และการแสดงจากศิลปินดัง 16-30 พฤษภาคมนี้ หิ้วกระเป๋าเดินงานกาชาดสงขลา รายได้นำไปช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย และพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ในจังหวัดสงขลา เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชมมาที่เรื่องราวความน่าภูมิใจกับเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานกันต่อนะคะกับหนังไทยที่มีชื่อว่าผีใช้ได้ค่ะหรือว่า A Useful Ghost นั่นเองนะโดยเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมค่ะ 2568 นะคะนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เปิดเผยว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมนะโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ค่ะหรือว่าทักก้านะคะได้เดินหน้ายกระดับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยค่ะสู่เวทีระดับนานาชาติโดยเข้าร่วมเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ในครั้งที่ 78 นะคะจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 13-24 พฤษภาคม 2568 ณ เมืองคานส์สาธารณรัฐฝรั่งเศสค่ะ โดยกิจกรรมไฮไลท์ของที่นั่นก็จะเป็น Asida Launch Talk นะคะ การพบปะแบบกึ่งทางการ ระหว่างตัวแทนจากคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติค่ะ กับผู้ทรงอิทธิพล ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ระดับโลก อย่างเช่น ผู้บริหารเทศกาลภาพยนตร์นานาชาตินะคะผู้อำนวยการองค์กรส่งเสริมภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็ผู้กำหนดนโยบายด้านวัฒนธรรมจากหลากหลายประเทศด้วยกัน ซึ่งก็เป็นการสร้างความเข้าใจและร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ในระดับนานาชาติ อีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญก็คือเรื่องของ Thai Pitching ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยแนะนำเสนอแนวคิด และโครงการภาพยนตร์ต่อกลุ่มนักลงทุนผู้ร่วมผลิต และก็พันธมิตรในเชิงกลยุทธ์จากต่างประเทศนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคม 2568 ณ Thailand Pavilion หมายเลข 112 นะคะ ซึ่งก็จะมีการคัดเลือก 3 โปรเจกต์เด่นก็ได้แก่ผีเงือกนะคะ ที่ได้รับงบประมาณการสนับสนุนการผลิตภาพยนตร์บันเทิงคดี แล้วก็ไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตนะคะกับทางของแสงค่ะ ที่ได้รับทุนพัฒนาบทภาพยนตร์นะคะ โดยนางสาวสุดาวรรณก็กล่าวต่อว่าเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในเรื่องการเชื่อมโยงเครือข่ายระดับโลกค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมก็ยังได้สนับสนุนการเข้าร่วม Producer Network Spotlight Session ค่ะ ซึ่งก็เป็นการเปิดพื้นที่ให้โปรดิวเซอร์ไทยจำนวน 5 รายด้วยกันนะที่ผ่านการคัดเลือกจากผู้เข้าร่วมกิจกรรม Thai Pitch นะคะ แล้วก็ผู้ที่ได้รับทุนผลิตค่ะ เข้าร่วมสร้างเครือข่ายกับทางโปรดิวเซอร์นานาชาติค่ะ โดยกิจกรรมนี้ก็จะเป็นเวทีสำคัญนะในการเจรจาความร่วมมือ แล้วก็ขยายตลาดภาพยนตร์ไทยไปยังระดับสากลนะ และก็อีกหนึ่งกลไกสำคัญ ก็คือการสนับสนุนผู้ที่ได้รับทุนผลิตสื่อคุณภาพ ทั้งในหมวดของภาพยนตร์ซีรีส์สารคดี และแอนิเมชันรวม 8 โปรเจกต์ด้วยกันนะคะ ให้เข้าร่วมเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ค่ะ เพื่อที่จะเปิดโลกทัศน์ของผู้สร้างสรรค์ไทย แล้วก็สนับสนุนการแลกเปลี่ยนทางประสบการณ์กับผู้เล่นในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ระดับโลกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีการจัดสัมมนา THACCA Launch in Cannes ค่ะ เพื่อที่จะเผยแพร่บทบาทของ THACCA ในการผลักดันอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทย พร้อมทั้งเสนอวิสัยทัศน์ นโยบายด้านซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศค่ะ ต่อผู้ที่มีบทบาทอุตสาหกรรมระดับนานาชาตินะ อันเป็นเวทีที่จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในฐานะของแหล่งผลิตคอนเทนต์คุณภาพ โดยในช่วงท้ายของเทศกาลก็ยังมีการจัดงาน Thailand Reception นะคะ ณ Thailand Pavilion เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการไทยนะคะ ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้พบปะพูดคุย แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงธุรกิจกับผู้ร่วมงานจากนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนผู้ร่วมผลิตผู้จัดจำหน่ายนะ แล้วก็ผู้แทนองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมทั่วโลก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญในการต่อยอดโอกาสทางธุรกิจในอนาคตนะ โดยนายกรัฐมนตรี โดยท่านรัฐมนตรีก็กล่าวว่าในครั้งนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการภาพยนตร์ไทยเลยค่ะ ที่ได้สร้างความภาคภูมิใจนะ ก็คือภาพยนตร์เรื่องผีใช้ได้ค่ะ หรือว่า A Useful Ghost นะคะกำกับโดย ผู้กำกับรัชภูมิบุญบัญชาโชค หรือผู้กำกับอุ้ยนะคะที่ได้รับการคัดเลือกเข้าประกวดในสายของ Critics Week นะคะของ เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานนะคะซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกในรอบ 10 ปีค่ะที่ได้รับเกียรติให้เข้าร่วมสายประกวดนี้นะโดยภาพยนตร์จากบริษัท 185 Films จำกัดเรื่องนี้ก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในขั้นตอนของ post production นะคะจากทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญค่ะของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนะคะคุณผู้ชมที่จะได้ขยายตลาดสู่ระดับนานาชาติอย่างเป็นรูปธรรมนะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกบทพิสูจน์ถึงพลังของซอฟต์พาวเวอร์ไทยค่ะที่สามารถที่จะสร้างโอกาสสร้างชื่อเสียงนะแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจบนเวทีโลกนะโดยนางสาวสุดาวรรณก็กล่าวว่าทางนี้ A Useful Ghost หรือว่าผีใช้ได้ค่ะเนี่ยนะคะเป็นภาพยนตร์ไทยแนวเสียดสีสังคมค่ะซึ่งกำกับโดยผู้กำกับอุ้ยเนี่ยนะคะที่ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของขั้นตอนการพัฒนาบทภาพยนตร์นะคะจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของขั้นตอนหลังการผลิตนะคะจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมภายใต้โครงการสนับสนุนในเรื่องของการผลิตภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีและแอนิเมชันไทยค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และก็ซอฟต์พาวเวอร์นะคะและการที่ A Useful Ghost เนี่ยได้รับคัดเลือกให้เข้าประกวดนะคะในสายของ Critics Week ของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปี 2025 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของวงการภาพยนตร์ในบ้านเรานะคะโดยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเป็นการร่วมผลิตระหว่างประเทศไทยเองนะคะสิงคโปร์ฝรั่งเศสและเยอรมนีค่ะโดยได้รับการสนับสนุนจากหลากหลายองค์กรด้วยกันนะรวมไปถึงได้รับทุนจาก IMDA ของสิงคโปร์ด้วยนะคะแล้วก็ได้รับรางวัล Open Doors Award นะคะจากเทศกาลภาพยนตร์โลกาโนนะคะโดย A Useful Ghost ก็ได้ Runner Up จากการประกวด CPS 2020 ด้วยนะคะคุณผู้ชมที่จัดโดยกองภาพยนตร์และวิดีทัศน์สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย
กลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมกับเรื่องเล่าในต่างแดนนะคะซึ่งวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกที่หนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นจุดพีคของพลังงานเลยนะคะ Glastonbury Tor นั่นเองนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยดังมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญแล้วก็หลายๆคนก็รู้จักกันในยุโรปนะคะที่นี่ตั้งอยู่ที่เมือง Glastonbury Somerset นะคะประเทศอังกฤษนั่นเอง แล้วก็คำว่าทอเนี่ยคุณผู้ชมในภาษาอังกฤษโบราณก็จะหมายถึงเนินเขาสูงที่โดดเด่นนะเพราะฉะนั้น Glastonbury Tor ก็คือเนินเขาสูงกลางทุ่งที่โดดเด่นจนเห็นได้จากระยะไกลเลยนั่นเองนะบนยอดเขาก็จะมีสิ่งก่อสร้างเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะนั่นก็คือหอคอย St. Michael's Tower ซึ่งเหลือเพียงแค่โครงหินเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมเป็นซากของโบสถ์ยุคกลางนะที่เคยตั้งอยู่ที่นี่สำหรับเรื่องของความเชื่อแล้วก็ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่แห่งพลังงานโบราณนะโดยชาวเคลต์เชื่อกันว่า Glastonbury Tor เนี่ยคือทางเข้าสู่อวาลอนค่ะคุณผู้ชมดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏอยู่ในตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ถามว่าอวาลอนคืออะไรนะอวาลอนเนี่ยถูกเล่าขานว่าเป็นดินแดนแห่งหมอกค่ะคุณผู้ชมชาวเซลติกเนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องหนึ่งของอวาลอนว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเทพธิดาค่ะโดยมี Lady of the Lake นะคะหรือว่านางพรายแห่งทะเลสาบเป็นผู้อารักขาที่นี่นะคะเป็นที่ที่ไม่มีความเจ็บป่วยไม่แก่ไม่ตายนะคะแล้วก็เวลาพูดถึงตำนานกษัตริย์อาเธอร์ดิฉันเชื่อว่าหลายคนจะนึกถึงเรื่องของดาบศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Excalibur นั่นเองที่กษัตริย์อาเธอร์เนี่ยจะถือแล้วก็ถือดาบนี้แล้วก็ดึงมาจากหินนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมีบางตำนานค่ะเล่ากันว่าดาบ Excalibur ไม่ได้ถูกดึงมาจากหินแต่อย่างใดแต่ถูกมอบให้กับ Lady of the Lake นะซึ่งเป็นผู้พำนักอยู่ที่ทะเลสาบที่ล้อมรอบอยู่ที่อวาลอนนั่นแหละนะคะซึ่งก็มีบางตำราเนี่ยอ้างว่าอยู่ตรงที่ Glastonbury Tor ในยุคที่มีน้ำล้อมรอบนั่นเองนะโดยหลังจากกษัตริย์อาเธอร์สิ้นใจค่ะดาบเล่มนี้ก็ถูกโยนคืนสู่ทะเลสาบนะโดยเซอร์เบดิเวียซึ่งเป็นผู้ภักดีคนสุดท้ายนะคะเป็นผู้โยนลงไปนะคะแล้วก็ชาวเซลติกโบราณเชื่อว่า Glastonbury Tor เนี่ยคุณผู้ชมเป็นเนินเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ทางผ่านระหว่างโลกมนุษย์กับอีกโลกหนึ่งนะคะโดยลักษณะก็จะเป็นวงก้นหอยนะคะตามไหล่เขาเหมือนกับวงกตของวิญญาณแล้วว่ากันว่าวันที่ลมพัดเบาๆนะคะแล้วก็มีเสียงรอบตัวเงียบสนิทหากอยู่ใกล้กับเซนต์ไมเคิลทาวเวอร์บนยอดทอก็จะได้ยินเสียงดาบนะคะกระทบกับเกาะแล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบจากดินแดนของอวาลอนด้วยนั่นก็เป็นความเชื่อนะโดย Glastonbury Tor นั้นเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างความเชื่อโบราณแล้วก็จิตวิญญาณร่วมสมัยนะคะคุณผู้ชมเป็นสัญลักษณ์ของโลกสองฝั่งนะนั่นก็คือ เรื่องของโลกวัตถุนะคะแล้วก็โลกวิญญาณนั่นเองนะโดยในวัฒนธรรมชาวอังกฤษและชาวเซลต์โบราณเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ภูเขาเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นศูนย์กลางจิตวิญญาณของผู้แสวงหาซึ่งทุกวันนี้คนจากทั่วโลกนะคะยังคงเดินทางไปที่นั่นค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะทำสมาธินะคะแล้วก็เฝ้าสังเกตในเรื่องของพลังธรรมชาติแล้วก็หาคำตอบบางอย่างของตัวเองด้วยนอกจากนี้นะคะยังเป็นพื้นที่ทางตำนานของวรรณกรรมโลกนะโดยกษัตริย์อาเธอร์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานค่ะคุณผู้ชมที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมอังกฤษนะคะโดยแกสตันเบอรีถูกเล่าแล้วก็นำไปใช้ในวรรณกรรมคลาสสิกหลายต่อหลายเรื่องนะคะและบทกวีภาพยนตร์การแสดงละครแล้วก็เกมต่างๆเนี่ยก็ถูกเล่าด้วยเช่นกันนะคะอาจจะเรียกได้ว่า Glastonbury Tor เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่ใช่เพียงแค่เนินเขาธรรมดาในอังกฤษนะแต่ว่าเป็นจุดตัดระหว่างตำนานความเชื่อนะแล้วก็ธรรมชาตินะคะที่ผู้คนจากหลากหลายสถานเนี่ยเดินทางมานะคะที่ไม่ใช่เพียงบทพิสูจน์หรือว่าต้องการที่จะพิสูจน์ว่าอวาลอนมีจริงหรือไม่มีนะคะแต่เพื่อที่จะรับฟังเสียงเงียบๆภายในใจที่กำลังจะบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีสิ่งอื่นใดศักดิ์สิทธิ์ไปกว่าหัวใจของเรานั่นเองค่ะและนี่คือเรื่องราวของ Glastonbury นะคะซึ่งเกิดขึ้นในวัฒนธรรมอังกฤษนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ